จนแบบคอเปิดแล้วสบายแล้ว
นั่งไม่ได้พอจับฉลากเสร็จปุ๊บแต้วจ้าแต้วจ้า
<laughs> อยู่ที่ยังแต๋วจ๋าอยู่เลยแนะนำตัวเองนะ
แต้วตลอดเวลา ใช่ นะ อีกหนึ่งสาวที่น่ากลัวเหมือนกัน
คนนี้นะ
นะเล็กพริกขี้หนูจริงๆเลยคนนี้นะครับหมายเลข 23 เด็กหญิงปานชีวามนศิริน้องปานค่ะ
เชิญ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปานชีวามนศิริค่ะ
ตัวใหญ่
อายุ 9 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบางบัวทองราชบำรุงค่ะ วันนี้หนูจะมาขับร้องในบทเพลงฝนซาฟ้าใสค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ มองกระจกเงาเห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น คิดยิ่งขมขื่นกล้ำกลืนแต่น้ำตา ที่ริ้วพี่เร ไม่เรียมเร โสภา อยากมีผิวขาวเหมือนลาชะไหนเกิดมาเป็นคนผิวดำ มองดอกลั่นทมหัวใจยิ่งตรม ยิ่งวายเว้น ว่าง หันมองหน้าต่างมืดมนเพราะฝน พรำฟ้า ยังร้องไห้ คร่ำครวญคล้ายระกำออกใครน้องใครช่างทำให้ฟ้า ระกำช้ำจนร้องไห้ ฝนตกลงมาน้ำบาดทั่วไป ไหล จากบึงรองกบเขียดทั่วร้อง ดังรำไพ ฝน ซา ฟ้า สางกระจ่างสดใส ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมา แสนเศร้ากำสด เหมือนน้ำตาหยด พร ดรถอยู่ทุกวัน น้อยใจคนที่ บ่ายเป็นนี้สัมพันธ์ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพันธ์ นั้นไกล ลิบลิว ฝนตกลงมาน้ำบาดทั่วไป ไหล จากเมืองนอง กบเขียดก็ร้อง ดัง ก็ร้องไป ฝนซาฟ้า สางกระจ่างสดใส ฉันคงจะได้ชื่นใจเหมือนกัน มองลอดชายคาน้ำฝนหยดมา แสนเศร้า กำศก เหมือนน้ำตาหยด ราดรถอยู่ ทุกวัน น้อยใจคนที่บ่ายเป็นนี้สัมพันธ์ก่อนเคยสัญญารักกันเดี๋ยวนี้สัมพันธ์ นั้นไกล ลิบลิว ขอบคุณค่ะ
ว้าวง่ายๆง่ายๆเล็กพริกขี้หนูน้องป่าน
โอ้โห โอ้โห สมคำร่ำลือที่คุณบอกมากเลย
สมคำล่ำลือ
ขอคารวะเลยทีเดียว
ถ้ามาแบบคารวะเลยเมื่อวานก็คารวะไปแล้วนะ
จริงเหรอร้องเพลงเพราะมาก
ไม่รู้เราไม่รู้จะอะไรตรงไหนเลยนะ
จริง
แล้วต้องให้ท่านคณะกรรมการเลยค่ะ
หนักใจแล้วล่ะ
อันนี้ใส่ถ่านมากี่ก้อนคะ
เดี๋ยวเปิดดูแป๊บนึงนะคะ
นะ
ประหนึ่งว่าใส่ถ่านมานะคะช่วงกลางดนตรีก็ยิ้มแบบเหมือนใส่ถ่านมา นะคะโอ้โห ไม่รู้จะติอะไรเลยอะค่ะเสียงดีมากเลยนะคะขอชมอย่างเดียวเลยคือหนูอายุเท่าไหร่นะคะลูก
9 ขวบค่ะ
9 ขวบนะคะ ถ้าหากว่าพี่หลับตาฟังพี่จะนึกถึง นางเอกลิเกที่เป็นแบบ สอนรามน้ำเพชรอะ
โอ้โห
เสียงมีเสน่ห์แบบแหบนิดๆหนูร้องลิเกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้
จริงเหรอคะ
โชว์สักนิด
นางเอกลิเกสักนิดลูก
โชว์ สักกลอนหนึ่งลูก
ขอฝากสำเนี เสียงหวานหวาน จากใจน้องปานชีวา จะขออวยพร นำพา ทุกท่านที่มา มั่นหมาย ให้บุญแน่นหนา ใครมาวันนี้ ขอให้เป็น เศรษฐี เมืองไทย
โอ้
โอ้โห
ว้าว
โห
โอ้โห
ไปเอามาอะไรไหม ฉันจะไปติดแบงค์
เป็นเล่นนี่เคยร้องลิเก
โอ้โห
ในรายการกับอาโนตด้วย
โอ้โห
ร้องโต้กันเลยค่ะ
ว่าแล้วเพราะว่าจากน้ำเสียงแล้วก็ท่าทางที่แบบว่าคือมือมามาก
มือที่จีบเลยโอใช่เลย
มือมามากนะคะโอ้โหเก่งมากค่ะ
โอ้
ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ดีเหลือเกินนะคะ
ลึกลึกรอบลึกแน่นอนนะฮะ
รอบลึกแน่นอนนะคะสู้ๆค่ะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณด้วยโอ้โหขอบคุณ
เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้วย กำลังใจให้น้องป่านด้วยคุณ
น้องป่านโอ้โห
ผมยังลุก